คุณ God gravity อ่ะโอ้โห ถึงขนาด เซตตัวเองว่าเป็น God ใช่เหรอ gravity คือ God ถามว่าใช่ไหม ถ้าให้ลุงตอบนะ ใช่ แต่ในการคิดคำนวณจริงๆเนี่ย ไปไม่ถึง God โอเคนะ ถ้าหากว่าไปให้ถึง God มันต้อง ไม่มี gravity ไม่มี graviton โอเคไหมแปลว่ามันต้องเลย gravity เลย graviton ตรงนั้นมันต้องหมดมวลมวลหมดอย่างเดียวนะครับ จึงจะได้ มันต้องเซตเวลาเป็น zero อย่างเดียวนะครับ จึงจะได้ นอกนั้นไม่มีทางได้เลยนะครับ ถึงจะคิดคำนวณยังไงก็ไม่ได้นะครับ เอาเถอะแม้ว่าจะเปลี่ยนมือถือใช้แล้วก็ตามที บางทีเขาอาจจะอะไรล่ะไปล้วงลึกเราใช่ไหมต้องไว้วางใจกันนะฮะสามีภรรยาเรื่องพวกนี้นะครับ